สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะพาชมต้นไม้มหัศจรรย์ในเมืองออกแลนด์นะคะ อีกต้นหนึ่งที่Cornwall Park นะคะ ที่สวยงามมากๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมใกล้ๆค่ะคุณผู้ชม นี่ สวยไหมคะ แค่มองอยู่ข้างข้างข้างไกลๆก็สวยแล้วอะเข้ามาใกล้ๆก็ยิ่งจะสวยจะได้สัมผัสตัวของเขานะคะ กิ่งของเขานะคะ คุณผู้ชมเขาจะเอนลง นี่สามารถขึ้นไปนั่งขึ้นไปขี่ได้นะคะ นี่ค่ะ โห คุณผู้ชม เนี่ย คิดว่ามีคนมาขี่แหละ เดี๋ยวจะขี่ให้ดู โหคุณผู้ชมโหขี่ได้สบายเลยคุณผู้ชมกำลังขี่อยู่ไอ้คุณผู้ชม Oh my god คุณผู้ชมมั่งมั่งมั่งโอ้โห สบายมากเลยคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้ดูว่าขี่แล้วมันสบายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมผัสใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆแล้วก็มันจะมีชื่อของเขาอยู่นะคะ อ๋อ มีรองเท้าน้องเขามาเล่นแล้วก็ร่วงเดี๋ยวเอารองเท้าออกก่อน อ๋อ นี่เรียกว่าต้น fig นะคะ ต้น fig คุณผู้ชม ต้น fig นี่รายละเอียดนะคะคุณผู้ชม อ่านเอาเองนะคะคุณผู้ชม มันมาจากอะไรนะ Eastern Australia นู่นค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม รากของเขานะคะ รากของเขา โอเค คุณผู้ชมคะ เวลาเรามาถึงนะ เราก็จะชอบจับนะคะ สัมผัสเพื่อ ขอพรนะคะ นี่ ขอพรหน่อยเด้อนะนะคะ ขอถ่ายรูปร่วมหน่อยนะคะ ถ่ายรูปกับต้นไม้ โอ้ยสวยงามมากคุณผู้ชม โอ้โหดูก้าน ดูกิ่งค่ะ กิ่งของเขาค่ะคุณผู้ชมคะ สวยงามมาก โอ้ย มึง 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 มึงก็เจ้าเฮ็ดไว้ ออกกิ่งก็ออก พู้นล่ะ พู้นล่ะ มึงรากเพิ่น โอ้ย อยากเกิดหม่องใดก็เกิด ไม่มีความอาย เกิดได้ตลอด ตามดินตามอะไรนี่มันรากขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมคะ งามอีหลี งามอีหลี ข่อยออนซอน ออนซอนต้นไม้ พุ้นล่ะ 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 ก้านกิ่ง กิ่งก้านสาขาออกมา ก็จะเอนลงมานะคะคุณผู้ชม เอนลงมาตามนี่แหละ นี่ สามารถมานั่งขี่ได้คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขี่เนาะ อ๋อ วันนี้อากาศสดชื่นจังเลย โอเคนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะขึ้นต้นไม้แล้วนะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปขึ้นต้นไม้กันนะคะ ไปขึ้นขี่ต้นไม้กันเนาะ ขอบคุณมากนะคะคุณผู้ชมที่รับชมค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินชมต่อไปอีกนะคะ ที่ Cornwall Park นะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ